รถกี่คัน
โอ้เยอะครับเกือบร้อยนะพี่เกือบร้อยมีหลายประเภทมากเลย รถกระบะรถหกล้อรถเทรลเลอร์รถปูน เยอะครับ
โอ้แสดงว่า ทั้งจังหวัดนี้ก็มาซื้ออยู่ที่เดียวหรือไง
มีเขตอื่นก็มาพี่แถว ลำธเมนชัยเขตโคราชก็เข้ามาครับ
ทราบครับทราบโอ้แสดงว่าส่งโอ้ส่งไกลกันนะ บางคำ นู่นเลยนะอะไรนะหลาดทรายไปทางโน้นใช่ไหม เกือบ100 กว่าโลนะ
ถูกต้องครับถูกต้องร้อยกว่าโลครับผม จับ GPS ไปจับ Google Map ไป100 กว่าโลครับถึงหน้างานนะ ตำบลโคกมะม่วงนะครับโคกมะม่วงติดเสิงสางครับ
ทราบทราบไม่รู้จักหรอก <laughs> ไม่เคยไป แต่รู้ว่าอยู่ทางโน้นเอาไปทางสายโนนดินแดงทางฝั่ง ที่ไปทาง
เดินผ่านไมค์มาก็ เห็นวิทยุดังแปลกๆก็เลย เข้ามาดู โอ้หัวลุ่มผมน่าจะมีปัญหาไม่ค่อยดีละ ทำอะไรอยู่ฮะพี่สายการอะไรครับเนี่ย
สายอากาศ Moxon ครับ Moxon
โอ้ อันนี้อยู่ ทางนู่นนะพี่ทางไปบ้านด่านใช่ไหม สถานีประจำที่เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องทาง บ้านด่านครับ ใกล้ๆกับถึงบ้านด่านนะครับอยู่กลางๆครับ
สามเนี่ยรับระดับ3นะฮะ ระดับ3 3วันนี้มาไม่ค่อยดีนะ
ต่ออากาศบังครับมันไม่โล่งมันไม่ใช่ที่โล่งนะครับ
เลยไม่ใช่ปัญหาครับแต่ ทักทายคิวโดกันได้ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับ
รับทราบครับรับทราบผมรับพี่ได้ ชัดเจนนะพี่S ได้2 เมตรครับ2 เมตร 3 เมตรครับ
ไม่เต็มอะฮะ
ครับรับไม่เต็มครับของผมมันบังนะพี่บังบ้านนะครับ มีสิ่งกีดขวางบังสัญญาณอยู่